เฟิร์นเป็นพนักงานสาวของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในกรุงเทพ เธอเป็นหญิงหน้าตาธรรมดา ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย หรือสวยสะดุดตาใครๆ เธอยังไม่มีแฟน เพราะฝังใจอยู่กับบิ๊กคนเดียว เธอหลงรักบิ๊กมาตลอด ตั้งแต่สมัยเรียนระดับมัธยมปลาย จนกระทั่งเรียนในมหาวิทยาลัย เธอก็ยังไม่เปลี่ยนใจที่จะคบกับคนอื่น เธออยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันกับบิ๊ก ตั้งแต่มัธยมปลายจนถึงมหาวิทยาลัย แต่บิ๊กชอบผู้หญิงอีกสไตล์หนึ่ง ทำให้เฟิร์นผิดหวังในความรัก ระหว่างที่เรียนมหาวิทยาลัย เป็นช่วงที่บิ๊กตามจีบแพรว แพรวเธอสวยเปรี้ยว และสุดฮอตของคณะ บิ๊กจะคอยเล่าความคืบหน้าของเขากับแพรวให้เธอฟังตลอด เฟิร์นได้แต่ฟังด้วยความอิจฉาและรู้สึกน้อยใจ แต่พยายามยิ้มกลบเกลื่อน และแสดงสีหน้าเป็นปกติ เธอรู้ดีว่าบิ๊กไม่ได้สนใจเธอ เธอพยายามหักห้ามใจที่จะไม่คิดถึงเขา จนวันหนึ่ง มีคนเข้ามาในชีวิตของเฟิร์น ชื่อต้น เป็นรุ่นพี่ในชมรมถ่ายภาพมหาวิทยาลัยเดียวกัน เขาเป็นชายหนุ่มที่อบอุ่น สุภาพ และดูแลเฟิร์นดีมาก โดยที่เฟิร์นไม่เคยได้รับจากผู้ชายมาก่อน ช่วงนั้นเฟิร์นมีความสุขมาก ในห้วงเวลาที่คบกับต้นอยู่ บิ๊กเริ่มรู้สึกบางอย่างแปลกๆกับตัวเอง เวลาเห็นเฟิร์นพูดคุยกับต้น ทานข้าวด้วยกัน เดินคู่กัน เขาจะมีความรู้สึกหึงหวง ครั้งหนึ่งเขาเห็นเอามือจับผมเฟิร์นด้วยความอ่อนโยน ทำให้ใจบิ๊กห่อเหี่ยว เหมือนจะหมดชีวิตชีวาที่จะทำอะไรต่อไป บางครั้งเฟิร์นก็จะมาอวดที่ได้ทำอะไรกับต้น ให้บิ๊กดูโทรศัพท์ เวลาที่ต้นส่งข้อความไลน์มาหาเธอ เฟิร์นจะแสดงสีหน้ายิ้มแย้มอย่างมีความสุข ในขณะที่บิ๊กจะรู้สึกหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด วันหนึ่ง บิ๊กชวนเฟิร์นไปดูหนัง เฟิร์น เย็นนี้เราไปดูหนังกันไหม มีเรื่องที่แกเคยอยากดูด้วย บิ๊กพูดเสียงดังในระหว่างที่กินข้าวในโรงอาหาร เฟิร์นเงยหน้าขึ้น ยิ้ม และบอกบิ๊กว่า วันนี้ไม่ว่าง พี่ต้นเขาชวนไปเลือกดูกล้องถ่ายรูป ขมวดคิ้วเล็กน้อย เหมือนกับไม่ได้สนใจเท่าไหร่ งั้นเอาเป็นว่าวันหลังละกันเนาะ เฟิร์นพยักหน้า แต่เธอสังเกตเห็นแววตาของบิ๊กแล้ว รู้สึกผิดหวัง แสดงถึงความไม่พอใจที่ซ่อนอยู่ แต่เฟิร์นแกล้งทำเป็นไม่สนใจ และไม่ใช่ครั้งแรกที่บิ๊กทำแบบนี้กับเฟิร์น มีอยู่บ่อยครั้ง บิ๊กพยายามชวนเฟิร์นไปเที่ยว เฟิร์นได้แต่ยิ้มไม่ได้พูดอะไร เพราะกลัวว่าบิ๊กจะแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว และตอนที่เธอคุยไลน์กับต้น บิ๊กก็จะถามเสียงเรียบๆว่า ว่าต้นหรือ พอเธอบอกว่าใช่ บิ๊กก็จะเงียบและแสดงอาการไม่พอใจ เฟิร์นรู้สึกกดดัน เธอเริ่มสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่เธอแสดงอะไรกับต้น บิ๊กก็จะโผล่มาด้วยอาการที่ไม่พอใจ แต่บิ๊กก็ไม่เคยพูดว่ารู้สึกยังไงกับเธอ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง เฟิร์นเดินออกมาจากโต๊ะอาหารคนเดียวในกลุ่ม โอมเพื่อนของบิ๊ก ถามขึ้นมาว่า มึงชอบเฟิร์นหรือวะ บิ๊กนั่งเงียบ สักพัก พูดออกมาว่า ชอบบ้าอะไรล่ะ โอมหัวเราะ หรือว่าหวงเธอหรือไง บิ๊กไม่ตอบ บิ๊กถอนหายใจ และก็ไม่พูดอะไรอีก บิ๊กเขาคิดในใจว่าเฟิร์นเป็นคนที่บิ๊กมีความรู้สึกแปลกๆ จะว่ารักหรือไม่รักก็ไม่สามารถจะตอบตัวเองได้ หรือจะเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งที่เขาไม่อยากเสียไป แม้ที่ผ่านมาจะไม่เคยคิดจะดูแลหรือรักษาเธอไว้ มีอยู่ครั้งหนึ่งได้นัดกันมาฉลองเรียนจบที่ผับแห่งหนึ่ง บรรยากาศคึกคืนมาก เฟิร์นมาในกลุ่มด้วย แต่บนโต๊ะนั้นรู้สึกตึงเครียด เห็นเฟิร์นนั่งเงียบอยู่ข้างต้น ส่วนบิ๊กนั่งฝั่งตรงข้ามเธอ บิ๊กพยายามไม่มอง แต่ก็อดไม่ได้ที่จะชำเลืองบ่อยๆ โจ้เพื่อนอีกคนในกลุ่มสังเกตบิ๊กอยู่ตั้งนาน ส่วนเฟิร์นนั้น ต้นจะดูแล take care อย่างดี แม้จะเข้าห้องน้ำต้นก็จะตามไปด้วย บ่อยครั้งที่โจ้หันไปมองบิ๊กที่นั่งเงียบและทำหน้าเคร่งเครียด ถึงก็บอกว่า มึงจะทำหน้าแบบนี้อีกนานไหมวะ เรามาเที่ยวกันนะ บิ๊กเงยหน้า อะไรวะ ก็ปกติของกูนะเนี่ย โจ้ถามว่า กูถามจริงๆ มึงจะเอายังไงกับเฟิร์น บิ๊กบอกเรื่องของกู โจ้บอกกับบิ๊กว่า กูก็ไม่อยากจะยุ่งหรอก ถ้ามึงรักเขาจริง แต่ที่มึงทำคือมึงกันเขาไว้ที่จะไม่ให้มีใครใช่ไหม ทั้งที่ผ่านมามึงก็ไม่ได้ทำอะไรให้เธอเลย บิ๊กเงียบ โจ้เริ่มขึ้นเสียง เฟิร์นเขาจะคุยกับใครก็เรื่องของเขา มึงไม่ต้องไปยุ่ง มึงไม่มีสิทธิ์ไปวางตัวเหมือนเจ้าของ ทั้งๆที่มึงก็ไม่เคยที่จะบอกชอบเธอ บิ๊กรู้สึกโมโห บิ๊กตะคอก โจ้ได้พูดสวนมา ที่ผ่านมากูก็ชอบเฟิร์นเหมือนกันนะ แต่กูเข้าใกล้เธอไม่ได้เลย เพราะมึงกีดกันกู กูไม่อยากจะพูด บิ๊กลุกขึ้นยืน หน้าเริ่มแดง ยอมสารภาพว่า กูก็แค่ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเธอนั่นแหละ ไม่มีใครจะทำร้ายเธอหรอกเขาอยากจะคบเธอและดูแลเธอเท่านั้นเอง มีแต่มึงนั่นแหละที่ทำลายโอกาสคนอื่น เพราะมึงมันห่วงก้าง โจ้ถึงกับผลักอกบิ๊ก บิ๊กเซไปชนเก้าอี้ และยังบอกอีกว่าถ้าไม่รักเขาจริงก็ปล่อยเขาไปซะ เพราะถ้ามึงเอาแต่หวงแบบนี้สุดท้ายมึงก็ไม่เหลือใคร บิ๊กยืนอึ้งกำหมัดแน่นแต่ไม่ตอบโต้เขารู้ว่า โจ้เอาจริง เลือดของบิ๊กที่มุมปากซึมเล็กน้อยเพราะบิ๊ก ไปชนกับขอบผนังห้อง บิ๊กยืนก้มหน้าอยู่ตรงมุมมืด โจ้ยังยืนหายใจหอบอยู่หลังจากที่ผลักอกบิ๊กไปเต็มแรง โจ้เสียงแข็งอีกว่ามึงไม่ตอบกูหน่อยเหรอ ว่ามึงจะยอมปล่อยเขา บิ๊กเงยหน้าขึ้นช้าๆไม่ได้มีแววโกรธแต่ตรงกันข้าม มันกลับมีบางอย่าง ที่อยู่ในใจ และได้บอกกับโจ้ว่ากูยอมแล้ว ยอมว่าเฟิร์นจะมีใครก็ได้ ไม่ใช่เพราะกูรักเขาแต่เพราะกูไม่อยากให้ใครมายุ่ง โจ้ขมวดคิ้วอะไรของมึงวะ บิ๊กพูดเสียงแผ่วแต่หนักแน่น ว่า คนที่กูแอบปลื้มมาตลอด มึงรู้ไหม มึงนั่นแหละ กูขอบอกมึงตรงนี้เลย โจ้สะดุ้ง เฮ้ยบิ๊กคิดอะไรอยู่ บิ๊กบอกกับโจ้ไม่อยากให้เฟิร์นไปยุ่งกับใครและไปยุ่งกับมึงด้วย กูกันไว้ตลอด แต่ความจริงแล้วกูก็บอกตามตรง กูมองมึงมาตลอดเพราะกูรู้สึกดีกับมึง มากกว่าเพื่อน กูชอบผู้ชายที่ร่างใหญ่ และบอกโจ้ไปว่ามึงไม่เคยรู้เลยสินะ ว่ากูแอบมองมึงทุกครั้งที่มึงยิ้ม ทุกครั้งที่มึงเดินเข้ามา กูยังทำเป็นสนใจเฟิร์นเพื่อไม่ให้ใครจับได้ว่ากูคิดยังไงกับมึงโจ้นั่งนิ่ง น้ำเสียงเบาลง มึงชอบกูจริงๆหรือวะ บิ๊กพยักหน้าแต่หลบสายตา กูไม่เคยคิดเลยว่ามึงคิดอย่างนี้กับกู โจ้มองหน้าบิ๊กอีกครั้ง ก่อนจะพูดออกมาว่า เอาเป็นว่ากูขอเวลาก่อนละกัน ว่าเราจะคบกันแบบเพื่อนหรือเกินกว่าเพื่อนบิ๊กดูน่าเศร้า แต่ในใจรู้สึกโล่งอกที่ได้ระบายความรู้สึก